โอเคนะครับผมดูสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวไอ้ผลเนี่ยที่มันเป็นใบพัดนะครับของไอ้แก๊งโดฟามิงโกะอ่ะครับคุณดู อืมก็มันขายไปดีก็เลยเอามารีวิวก่อนนะครับก็ skill แรกนะอันนี้มัน มันมีให้มาอยู่แล้วนะครับตอนเราซื้อมานะนี่เป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยว เราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีคนไม่กดติดตามผมถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มอ่า mastery สักครู่หนึ่งนะครับคนดู ไม่รู้ว่าบอสมันจะเกิดหรือยังเนาะ นะครับ เอาไปจะใช้ดาบไปใช้นี่ทำไมเนี่ย บอสน่าจะเกิดแล้วนะคนดูนะครับ บอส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 โอเคบอสเกิดแล้วนะครับ โอเคครับคนดูมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ สำหรับ skill แรกนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเอาใบพัดอะฟันนะครับนี่โคตรเร็วอะนะครับ skill สองก็แบบหมุนหมุนหมุนหรือเปล่าหมุนใช่ใช่หมุนนะครับ เอาใบพัดฟาด skill ต่อไปหมุนเหมือนกันครับแต่ว่าจะเพิ่มมาก็คือระเบิดนะครับดูนะ ครับนี่ ปึ๊บ มันผล bomb ไงไม่รู้ความรู้สึกนะครับอันนี้ skill แรกนะครับ skill สอง เฮ้ย skill แรกกดค้างได้นะครับคุณดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลอง skill สองก่อนนะครับว่ามันจะกดค้างได้หรือเปล่า อันนี้ skill แรกนะครับกดค้างได้แล้วมันก็หยุดเองนะครับ นี่อันนี้คือ skill สอง เอากดค้างไม่ได้นะครับต้องกดแล้วก็ปล่อยเลย โอเค skill F ทุกคนก็น่าจะเดาออกกันอยู่แล้วนะเออ ดูนะครับ นี่โคตรเร็วอะครับเร็วกว่าผลแสงอีกคนดูดูดี โคตรเร็วอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ skill แรกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ ถึงเวลานี่ครับ skill F นะครับคุณดู โอ้โห เหมือนนะแบบเหมือนในตัวนั้นนะที่มันเอาไปพัดหมุนนะครับคุณดู นี่เลยแบบนี้เลย โอเคครับผมคุณดูก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไป เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม